สวัสดีครับ ผมยามาสเตอร์ดีไซน์ครับผม เอ่อ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ หัวหน้าบอสโจเพิ่งมอบดาบให้ มื้อนี้มา รายงานตัวคลิปแรกครับผม มาเฮ็ดซีนถ่ายทำ เอ็ม วี ของพี่เวียงครับ บ่ได้เฮ็ดหยังหลายครับมื้อนี้แค่ติดไฟบ่กี่หลอดครับ แล้วก็ต้องนั่งรอเฮ็ดไฟเข้าซีนเทิงเวทีใหญ่ของเราครับผม ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับ ช่อง ยะมาสเตอร์ ระบบไฟ ลำเพลิน OFFiCIAL ครับผม เดี๋ยวผมจักหน่อยผมสิให้พาพาไปเบิ่งพาเบิ่งระบบ เฮ็ดบ่กี่ซีนครับ แต่ติดไฟเต็มเวทีอยู่ เดี๋ยวผมพาเบิ่งไฟครับ นี่กล้องถ่ายก็อยู่ข้างล่างครับผม กล้องถ่ายกล้องอิหยังนางเอกก็อยู่ข้างล่าง แต่เราเฮ็ดซีนไฟอยู่เทิง แค่ให้แสงมันออกกล้องวิบวับวิบวับซื่อๆ ติดไฟพวก แอล อี ดี พวกบีมครับ มื้อนี้เล่นเฮ็ดซีนอยู่เทิงเวทีครับ เฮ็ดบ่กี่ซีนดอก จัดเต็มครับ แผงข้างก็มี <coughs> เดี๋ยวสิเอาถ่ายคลิปลงช่องเรื่อยๆเด้อครับ ช่วงออกงานใหญ่ ฝากกดติดตาม ช่องยามาสเตอร์ ระบบไฟ ลำเพลิน OFFiCIAL นำเด้อครับผม ตอนนี้เพิ่นกำลังย้ายมุมกล้องอยู่ เราแค่เฮ็ดแสงใส่กล้องเพิ่นซื่อๆครับ ให้เห็นแสง เดี๋ยวคลิปคลิปต่อไปเดี๋ยวผมสิมาพาเบิ่งการตั้งซีนระบบ การเซตระบบเทิงเวที เวทีใหญ่ครับ มื้อนี้แค่เฮ็ดคลิปเปิดตัวช่องซื่อๆครับผม ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังหลาย เดี๋ยวสิมีคลิปลงให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อครับ เกี่ยวกับระบบไฟของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรา ไฟงามงามครับ บอร์ดของวงเฮามัน เอ้าบ่แม่นใช้รุ่นนี้นะครับ บอร์ดวงเฮาเดี๋ยวมันสิมีอีกรุ่นหนึ่งเดี๋ยวผมสิมาแนะนำอีกเทื่อครับผม การวางระบบการติดไฟ การตั้งซีนไฟเดี๋ยวผมสิเฮ็ดลงคลิป หลายๆคลิปให้เบิ่ง มื้อนี้เฮามาเฮ็ดซีนใส่กองถ่ายเพิ่นถ่าย เอ็ม วี เอ็ม วี เพลงของพี่เวียงเพิ่นครับ ทางล่างเพิ่นกำลังย้ายมุมกล้องครับ มื้อนี้เต็มระบบ เทิงไฟเทิงจอครับผม เทิงฉาก ผมก็ฝาก พี พี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง สุผู้สุคนเด้อครับ ฝากช่องยามาเตอร์ ระบบไฟลำเพลิน OFFiCIAL ด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรก เดี๋ยว คลิปต่อๆไปก็สิ ถ่ายลงช่องให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม ฝากกดติดตามนะครับ เดี๋ยวมีหลายๆอย่างสิเสนอสิแนะนำ เอาคำติชมของ เอฟ ซี เพิ่นมาปรับปรุงแก้ไขเทิงเวทีครับผม ขอบคุณบอสโจครับ ปีนี้ที่ให้มาได้ให้ผมได้มาร่วมงานนำขอบคุณเสี่ยนนท์ขอบคุณ เจ บี ซ้อนด คลิปแนะนำอาจสิบ่มีหยังหลายครับ เดี๋ยวรอรอเวทีใหญ่กัน รอตั้งเวทีเต็มระบบ เดี๋ยวผมสิถ่ายการเฮ็ดงาน ว่ามันยากส่ำใด ฝากกดติดตามแหน่เด้อครับ เดี๋ยวบอ บอสก็น่าจะ <laughs> โปรโมตให้อยู่ครับ บอสเฮ็ดคลิปไปแล้ว เดี๋ยวบอสเฮ็ดคลิปโปรโมตให้นำครับผม ชื่อช่องยะมาสเตอร์ลำเพลิน ระบบไฟ OFFiCIAL ระบบไฟลำเพลิน OFFiCIAL เดี๋ยวคลิปหน้าเราสิมา พาเบิ่งบอร์ดไฟของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม การตั้งซีนไฟ สิมาแนะนำครับผม เดี๋ยวรอระบบให้ลงตัวก่อนตอนนี้ระบบเรายัง ขาดอุปกรณ์อยู่สามสี่อย่างนี่แหละครับ ยังมาบ่ทันยังมาบ่ทันได้ครบ ระบบไฟเทิงเวทีตอนนี้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะครับ รอแต่ อุปกรณ์บางส่วนที่มาควบคุมไฟบางตัว ตอนนี้สปอตไลท์เราแค่เสียบ เสียบ เสียบไฟแช่ไว้ยังควบคุมบ่ทันได้ครับ รอ รอตู้มาควบคุมมันอยู่ สองมื้อว่าหั้นเห็น บ่เห็นปิดไฟมืดก็ญ้อนว่าบ่มีไอ้ตู้ควบคุมระบบไฟสปอตไลท์ครับผม เดี๋ยวรออีกสองสามมื้อครับ เดี๋ยวระบบเทิงเวทีอาจจะลงตัว เดี๋ยวกดเข้าไปติดตามช่อง ยามาสเตอร์ ระบบไฟลำเพลิน OFFiCIAL ครับ เดี๋ยวถ้าระบบพร้อมทุกอย่างเดี๋ยวผมสิ รายงานเรื่อยๆครับผม ฝากเด้อครับ ฝาก พี พี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆคนครับ อ่ะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม เดี๋ยวรอคลิปหน้า เดี๋ยวสิผมสิถ่ายลงเรื่อยๆคือจั่งเสี่ยนนท์เพิ่นเฮ็ดนั่นล่ะมื้อละสิบคลิป <laughs> ผมอาจจะมื้อละสองสามคลิปครับ ยังเว้าบ่ทันเก่ง ขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ